านอะต้องเล่นโหมดยากหรือเปล่าวะ
แค่นี้ปังกูไม่ได้วะ <laughs> หมอนี่ตายได้ยังไงวะ โอ้โอ้เชิต
ก็เดินเล่นแล้วเลยฮะ ตอนนี้ผ่านแน่เว้ยกูเปลี่ยนเป็นระดับยากแล้ว
เฮ้ย
เชื่อกู
ตอนนี้กูแย่ละกูกูแย่มามามาไปด้วยกันมาเราไปก่อน
ไปก่อนเลย
มึงไม่ต้องกระโดดเลย
ใช่กูไม่กระโดดกูจะวิ่งไปเลยไปไปไป
เอาแล้วกูตาย กูเลือดกูเหลือยี่สิบอ่ะไอ้เหี้ย กูไม่มี
ไม่กิน potion วะ
กูไม่มี potion กูมีปะวะ
มีนะมีขวดหนึ่ง
เอ้าไอ้เหี้ย
พลิกล็อกมันทำไมเชี่ยสิบกว่าอัน อ่าเดี๋ยวกูสานต่อที่เหลือเองไม่ต้องห่วง
เชี่ย สิทธิพงศ์ เฮ้ย
ตั้งหลักแป๊บ เอาเอาปิงเอา อะไรวะ เมื่อกี้ไอ้กระชากไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอยู่ดีก็ปิงเอา มันตลกกูแล้ว
ต้องการ health health potion มึงเติมดีกว่าเลือดมึงอะเลือดมึงเหลือน้อยมากเลย
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไปทางไหนดีวะเดี๋ยวทางนี้ดีกว่าปะ แบบเดินไปเดี๋ยวเรากูจะเดินไปก่อนนะ
ไป หนึ่ง สองสาม
ไม่ไม่กูเดินไปก่อนดีกว่า เฮ้ยปลอดภัยว่ะ แล้วมึงอะ
กูนั่งเลย โดดลงไปแล้วนั่งเลย
ไม่มี ไม่มี
นี่นั่งเลยยี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย กูโดดไปแล้วมันมันเหมือนมีอะไรดึงกูอะ
มันมันปิงใช่ไหม มันปิง
โคตรเหี้ยเลย
เอาละกูพร้อมละ
เดี๋ยวมึงเห็นขอบนี่นะเดี๋ยวกูจะกระโดดตรงขอบ
ใช่ เออ ใช่กูพยายามอยู่ตรงขอบนั้น
มึงไม่ต้องโดดเฉียงเว้ยมึงโดดเฉียงมึงก็โดดไม่โดนดิวะ <laughs> ใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่รอดละ
Hell yeah
ก็รอด แค่นี้ก็รอดแล้ว จริงไหมคุณสุทธิพงศ์
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ การที่จะมาสองคนแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้เกือบตกบันไดเลยเฮียเมื่อกี้ อะไรวะ
ขับปืน เข้ามา ไม่ตาย
ตัวหนึ่งไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยอีกตัวนึงมันอยู่ด้านหลังกูมันจะตึ๊กกู
เล่นไม่ซื่อ
เฮ้ย
เล่น health potion ด้วยวะเอ้ยเอาเรื่อง
เย็ด ใช่หรอ
เข้าไปเข้าไป
ไป ล็อกไม่ได้นี่ เฮ้ยด้านหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เหี้ย
โคตรเฮียเลย อะไรวะ เฮ้ยกระสุนหมด
เข้าหัว
มันขาบกูนี่เฮีย
ที่เผยว่าหันไปมันมาสองตัวเหี้ย
เอาไงวะต่อเลยไหม
ต่อเลยต่อเลย นอนกอดกระเป๋าเลยกู ไปเลยขี่มาฮะ
ไม่ไม่ต้องเอาโบลตอฟกัน กับปืนก๊อกมา เออติดแล้ววะ เหี้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยกูลืมกินยา
ไปเปลี่ยนมาแล้ว
โอ้ยโดนยิงรัวๆเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนลวินเนลวิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูคือหัวหน้าหน่วยที่เจ็ด เออว้า
หน้าหน่วยเจ็ดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันกระสุนว่ะ
เออไม่ไม่ทางตัน
ไอ้เจงหัวหน้าหน่วยเจ็ด
เอาละเอลโพชั่น ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายไป เข้ามา เนี่ยกูกำลังเล่นแทงเฮ้ยเฮ้ยมันบัก
ไม่โดนเลยเฮ้ย
เฮ้ย speed หมดแล้วแย่แล้ว เออ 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 ตายตาย ตาย ช่วยด้วย เฮ้ยเลือดเหลือกูแล้ว เศร้ามาก เหี้ยเหี้ยโกรธโกรธมาก มา
แป๊บนึงแป๊บนึงเอายังหนึ่งสองสาม
ไป
ไป
ออกมาแล้ว
ไหนวะ
แล้วทำไมมันตบกูวะ ไปสุทธิพงษ์
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เผาแม่งเลย เออมันต่อย โอ้โห อ่า อ่าอุ้ย อ่า
โอ้ย
อ่าอ่า หน้าสั่นเลยมึง เฮียค่อยมาเล่นใหม่เฮียยอมแพ้เลยไหม เราเล่นไม่จบหรอก เฮีย